เรามีคันหูมาให้กันหน้าเลยนะครับ เฮ้ย น้องแถมว่าไง ออกมาผมจริงนะฮะเรามาจริงแล้ว
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
เอาแล้ววะ มา จะลงอ่ะ พัน โอ้ย โซเดมาคอง เราก็ได้เชิญนะครับเรามาสุดทั้งคันเลยนะครับ มีหนึ่งมีสอง อะไรอะไรไข่ไข่น่ะไข่ไข่ใหญ่